โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chelsea Everyday นะครับ กับพี่ BEER CFC นะครับ วันนี้ก็เป็นตอนแรกที่เราจะมาพบกันในแบบคลิปนะครับ เนื่องจาก 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาในพี่เบียร์มีปัญหามากเลยในเรื่องของระบบสื่อสาร เพราะว่าตอนนี้ยังคงเก็บตัวอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ฝากเจอกันเป็นคลิปไปก่อน คิดว่าน่าจะมาพูดคุยแล้วก็อัปเดตข่าวสารในทุกๆวันนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาพี่เบียร์ก็จะดูข่าวสรุปข่าวแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ คิดว่าถ้าเป็นแบบคลิปเนี่ยก็น่าจะกระชับฉับไวนะครับ แล้วก็มีสาระมากขึ้นสำหรับคนที่ติดตามข่าวด้วย แล้วก็ถือว่า มาทักทายกันเหมือนเดิม พูดคุยกันสบายๆนะครับ กับพี่น้องแฟนบอลเชลซี เราสามารถพูดคุยกันได้ผ่านคอมเมนต์นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วพี่เบียร์จะมาอ่าน ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ น่าติดตามนะครับมีคำถามที่น่าสนใจ พี่เบียร์ก็จะเอามาพูดคุยแล้วก็อัปเดตกันในวันต่อไปนะครับสำหรับ Chelsea Everyday เราก็จะมาพบกันในทุกๆวันแบบนี้นะครับ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook ยังไงพี่เบียร์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ ช่อง BEER CFC ให้ด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 26 กรกฎาคม 2564 นะครับ ก็น่ามีข่าวที่น่าสนใจไม่มากพี่เบย์ก็จะมาพูดคุยให้ฟังละกันนะครับ ข่าวแรกก็คือข่าวของจอห์นเทอร์รี่ตอนนี้ก็ได้แยกย้ายนะครับ ออกจากแอสตันวิลล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คาดว่าในซัมเมอร์นี้นะครับจอห์นเทอร์รี่เขาเองก็กำลังมองหาสโมสรที่จะก้าวขึ้นไปเป็นผู้จัดการทีมอย่างเต็มตัวนะครับ หลังจากที่เป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับที่แอสตันวิลล่ามายาวนานถึง 3 ฤดูกาลด้วยกันนะครับ ทางจอห์นเทอร์รี่เองนะก็ออกมาโพสต์ขอบคุณนะครับทั้งแฟนบอลแอสตันวิลล่าเจ้าของสโมสรทีมงานสตาฟโค้ชนักเตะต่างๆ รวมถึงผู้จัดการทีมด้วยนะครับ คาดว่านะสโมสรต่อไปที่จอห์นเทอร์รี่จะไปคุมนะครับ ตอนนี้ Sky Sport เนี่ยให้ราคาว่าน่าจะเป็นสวอนซีซิตี้นะครับ ตอนนี้จอห์นเทอร์รี่เป็นตัวเต็งที่จะไปคุมสวอนซีมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ยังไงเราก็ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเชียร์อดีตกัปตันแล้วก็ตำนานของเชลซีอย่างจอห์นเทอร์รี่ต่อไปนะครับ รวมถึงแฟรงค์แลมพาร์ดด้วยพี่เบก็หวังว่า ในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ จะได้เห็นทั้งสองคนนะครับ กลับมาคุมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งจอห์นเทอร์รี่แล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดก็ต้องติดตามว่าจะเป็นทีมไหนอย่างไรนะครับ อีกข่าวหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของเออร์ลิงฮาแลนด์ที่พูดคุยกันมาในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับว่าเชลซีเตรียมที่จะยื่นดีลอย่างเป็นทางการนะครับจะยื่นแต่ก็ยังไม่ได้ยื่นอย่างเป็นทางการยังไม่ Official Bid สักทีนะครับสำหรับเชลซีในช่วงรอบเดือนที่ผ่านมานี่ก็มีข่าวเกี่ยวกับเออร์ลิงฮาแลนด์ตลอดทั้งใกล้แล้วทั้งปฏิเสธทั้งกลับไปซ้อมทั้งอะไรต่างๆนานาพี่เบียร์ก็เลยไม่ได้หยิบยกมาพูดคุยแบบรายวันในทุกๆวันนะครับเหมือนช่วงก่อนนะครับคิดว่าน่าจะคัดคุณภาพข่าวแล้วก็อัปเดตให้มันกระชับมากขึ้นแล้วก็ถ้ามีมูลมีความคืบหน้าเราก็ค่อยมาอัปเดตกันดีกว่าที่จะมาเล่าทุกวันวนไปวนมานะครับสำหรับวันนี้เนี่ยสำหรับสัปดาห์นี้ก็มีข่าวความคืบหน้าจากวงในนะครับก็ฟังหูไว้หูละกันนะครับเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมที่จะยื่น130 ล้านปอนด์นะครับให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็เตรียมอัพค่าตัวนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับซึ่งจะเป็นค่าตัวสถิติของสโมสรเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับจะแพงที่สุดในสโมสรแล้วก็ยังมีข่าวว่าทั้งเอเจนต์นะครับ อย่างมิโนไรโอล่าแล้วก็คุณพ่อของฮาแลนด์เองเนี่ยก็จะได้รับเงินนะครับพิเศษนะครับนอกด้วยจากกระเป๋าของเซียมีคาดว่าน่าจะประมาณอีก40 ล้านด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นช็อตแรกที่เชลซีเตรียมจะยื่นไปก่อนนะครับเงินสดๆ130กับการอัพค่าตัวให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์รวมถึงนะครับโบนัสพิเศษสำหรับคุณพ่อแล้วก็เอเจนต์ของฮาแลนด์นั่นเองนะครับแต่ข่าวก็ยังบอกว่าถ้าเกิดว่าดอร์ทมุนด์ยังกล้าปฏิเสธนะครับเงินจำนวนนี้อีกนะเชลซีก็จะเพิ่มออปชันแล้วก็ยื่นไปอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับซึ่งจะเป็นการเพิ่มออปชันไปอีกประมาณ20ล้านปอนด์ในกรณีที่ฮาแลนด์เนี่ยทำได้ตามเงื่อนไขต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการพาทีมคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับคว้าพรีเมียร์ลีกนะครับการลงเล่นนะครับถึง จำนวนเกมที่เชลซีกำหนดไว้หรือแม้กระทั่งนะฮะการที่เออร์ลิงฮาแลนด์จะเป็นดาวซัลโวนะครับก็ประมาณนี้บอกว่า step แรก130ล้านก่อนนะครับ step ที่2ก็จะเพิ่มให้อีก20ล้านปอนด์เป็นโบนัสนะครับซึ่งทั้ง2 step นี้ต้องบอกว่ายังไม่มีการยื่นอย่างเป็นทางการเลยนะครับเพราะนั้นก็ติดตามกันต่อไปอันนี้พี่เบียร์คิดว่า เป็นความคืบหน้าล่าสุดก็เลยนำมาสรุปให้ฟังนะครับถ้าเกิดว่าถามทัศนะความคิดเห็นส่วนตัวพี่เบียร์คิดว่าไม่ว่าจะเป็น130ล้านปอนด์หรือว่า150ล้านนี่ก็ถือว่าค่อนข้างแพงมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเซียหมีกล้าจ่ายนะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวเออร์ลิงฮาแลนด์ในซัมเมอร์นี้ไหมซึ่งเชลซีเนี่ยอยากจะได้ในซัมเมอร์นี้มากๆไม่อยากจะให้ยืดเยื้อไปถึงในฤดูกาลหน้านะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆ เงินจำนวนนี้สำหรับพี่เบียร์ก็ถือว่าค่อนข้างแพงถ้าไม่ได้เราอาจจะลองมองไปที่กองหน้ารายอื่นนะครับมีที่น่าสนใจอยู่หลายคนเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ผ่านในเรื่องของข่าวเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของกองหน้าเป้าหมายเชลซีลำดับต่อๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับโรเมลูลูกากูนะครับแฮร์รี่เคนทุกคนที่ยังไม่มีการยื่นอย่างเป็นทางการแล้วก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหนอย่างเป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆติดตามกันไปแล้วก็เรียกว่า มาพูดคุยกันแบบวันต่อวันแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วถ้าใครมีข้อเสนอข้อคิดเห็นหรือมีข่าวอะไรอัปเดตที่อยากจะให้พี่เบียร์มาพูดมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้พี่เบียร์จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ Chelsea Everyday ละพี่เบียร์ CFC ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับมาเจอกันประมาณนี้สรุปข่าวแบบรวดเร็วแล้วก็พูดคุยกันทักทายกันในทุกๆวันกับพี่เบียร์แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณมากเลยฟับ